อ่าละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Idiot TV เหมือนเดิมนะ พอวันนี้ ค่อนข้างผิดหวังกับตัวดีน่านิดนึงนะที่ไม่ได้มีอัปเดตอะไรมากมาย โอเคครับก่อนอื่นก็ต้องชี้แจงไว้ก่อนเลยคลิปนี้น่าจะลงวันที่เอ่อวันที่สิบสองเนาะหรือเป็นวันพุธนะครับ เพราะใครที่รอดู stream สดก็น่าจะใหม่ที่วันที่สิบสี่เลยนะเพราะว่า เดี๋ยวผมจะต้องไปฉีดวัคซีนวันที่สิบสามนะก็อาจจะไม่ไหวนะแล้วก็พักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีวันที่สิบสี่เลยโอเคกลับเข้ามาสู่อีเวนต์ของดีน่าวันนี้กันตรงๆนี้วันนี้คือค่อนข้างผิดหวังเล็กน้อยนะครับเพราะว่า รู้สึกว่ามันควรจะ มีตัวอะไรให้เข้ามา บ้างไม่ควรจะเว้นไว้เนาะแต่รอบนี้ก็คืออย่างที่รู้กันครับผมคือดูได้ตั้งแต่คืนเมื่อวานแล้วครับเพราะว่าไม่มี ตัวละคร อัปเดต เข้ามาเลย เนี่ยแล้วก็ร้านก็มีแค่บัตร อ่าอันนี้ไม่แน่ใจว่ามาหรือเปล่านะแต่คือ ไม่มีอะไรเลยครับสำหรับ วีคนี้ ก็จะมีแค่บัตรอ่าพรสวรรค์ ของเซนโดแล้วก็ลิงที่ลดนะครับแล้วก็มี รูน เนี่ยซื้ออยู่ครับ เพราะเดี๋ยวกิจกรรมสุ่มรูนก็จะมาอีกแล้วเหมือนเดิมก็โอเคเดี๋ยวมาดูอีเวนท์ที่ทางดีน่า มีสำหรับวีคนี้เลยดีกว่าคือเสื้อเนี่ยปกติเสื้อพวกนี้ครับมันจะอยู่แค่หนึ่งอาทิตย์นะแต่ว่าของอาคางิเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอาคางิหรือเปล่านะอยู่สองอาทิตย์นะ อยู่นานมากๆครับ แล้วก็กิจกรรมก็บิงอาที่อัปเดตมาก็น่าจะเป็นอันนี้ครับผม ได้บัตรฝึกเลือกได้ระหว่างซากุรางิหรือฮานากาตะโทรุนะครับก็ได้ประมาณสิบสองใบนะเพราะมันเลือกได้ละสองเนาะ อีเวนต์ก็อยู่อาทิตย์หนึ่ง แล้วก็อีเวนต์เติมเงิน คืออีเวนต์เติมเงินเนี่ยได้นี้ไปไม่คุ้มนะเพราะของมันไม่คุ้มเท่าไหร่แล้วก็เนี่ย อีเวนต์ใช้ คูปองแล้วก็มีอันนี้ non stop gift ก็ดีมั้ง ก็ประมาณนี้ครับก็คือจริงๆก็แอบแอบ fail นิดนึงเนาะ แล้วก็มาดูกิจกรรมนี้กัน Wishing Bell ครับผม ก็มีสนามดาดฟ้ากลางคืนแล้วก็สนาม Spring Court นะครับก็สนามในฤดูใบไม้ผลิอันนี้เนี่ยก็วันนี้เราจะมาสุ่มหาสนามมานี้กัน เลือกไปเลย แล้วมาดูกันเนี่ยคือผมมาได้ดูแล้วว่ามันใช้หนึ่งร้อยอัน ก่อนที่จะขึ้นมาอัดวิดีโอนะครับก็คือหนึ่งร้อยอันเนี่ยประมาณ สี่พัน คูปองถ้าเกิดเราซื้อสดๆเลย แต่คือเรามาดูของข้างในกันว่ามันจะคุ้มหรือเปล่ากับ สี่พัน คูปองแค่สนามเราต้องล้างตู้เลยเหรอแค่สนาม สนามอันนี้คืออะไรโอ้โห คือของตกแต่งสนามครับผม ก็คือไม่มีอะไรเลย เหมือนเอาอีเวนต์หลอกเลย แต่เราก็เต็มใจให้หลอก ว่าเราซื้อกัน ผมว่ามันน่าจะไม่เชื่อ ใช้สัก อ่าลองลองสักหกสิบอันดูก่อนครับ ว่ามันจะเกลือไหม ผมซื้อทั้งหมดรวมแล้วก็คือเจ็ดสิบอันเนาะรวมกับที่ใช้เพชรด้วยได้ของตกแต่งสนามมาหนึ่ง ผมว่าน่าจะน่าจะล้างว่ะ จริงๆถ้าเป็นสนามแม่งก็ไม่ควรล้างนะเว้ย มันมีแบบ อ๋อมี เกือบเกือบไม่ดูละ เอ้ยไม่ล้างว่ะ ผมสุ่มไป เก้าสิบอันนะ โอ้แล้วของแพงมึงแทนที่จะเป็นกรอบสีทองนะไอเวนเป็นกรอบสีฟ้าด้วยนะ เอ้ยอันนี้ถือถือว่าไม่เกลือนะที่เหลือก็คือบัตรแดงเหลือสิบใบก็คือร้อยใบเลยนะ โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาต กดใช้สนามก่อนแล้วก็เดี๋ยวขอดูของตกแต่งสนามนิดนึงครับผม ว่ามันให้อะไรกูมาบ้าง ซึ่งในส่วนใหญ่เนี่ยผมก็ เหมือนน่าจะมีเกือบเกือบหมดแล้วด้วยนะ เนี่ยคือแทบมีหมดแล้วเลยมั้งมีซากุระเนี่ยที่ไม่มี เอ้ยมีปลาคาร์ฟมั้งที่ไม่มีคือไร้สาระจัดเลยที่อันเนี้ยคือมึงไม่ต้องใส่มาก็ได้นะเว้ย If <laughs> if you recheck my video Dina bro this item is so fucking useless คือแม่งแบบโคตรไร้สาระอะไรโอเค เราไปดูกันว่าสนามเป็นยังไงบ้างเราขอ setting ก่อนนะแชร์ให้เพื่อนร่วมทีมอย่างเดียวเท่านั้น แล้วก็มาดูกันว่าที่ไอ้นั่นผมต้องเซตหรือเปล่าโอเคผมต้องเซตใหม่หมดเลยเหรอ อ้าวซากุระผมก็ยังไม่มีเนาะ เนี่ยคือผมแม่ง เนี่ยดูดิ กูมีแทบเกือบหมดแล้วเนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมจำไว้ก่อนมีอันเนี้ยผมไม่มี แล้วก็เป็น ซากุระที่ไม่มีโอเค แต่คือเอาจริงๆต่อให้ผมมีแล้วนะเว้ย หรืออะไรผมก็ไม่รู้สึกว่าแบบผมควรจะ <laughs> ดีใจอ่ะที่ผมต้องที่ผมต้องได้ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่มา คือแม่งโคตร useless เลยอะ ผมมีของตกแต่งตกแต่งสนามเยอะขึ้นแล้วมันแล้วมันช่วยไอ้เหี้ยอะไรวะ ใส่ใส่ไว้ใส่ใส่ไว้ ก็เดี๋ยวมาดูอีเวนต์กัน อันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมเนาะ ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วไออีเวนต์ใช้เงินนะ ก็ดีสุดก็คือจะได้เป็น บัตรสุ่มกองเชียร์สามใบบัตร rune บัตร เพชรไอบัตรบัตรตู้คริสตัล ซึ่งถ้าเกิดคนสำหรับคนที่ใช้คูปองจริงๆก็ ค่อนข้างคุ้มนะครับ แต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่ใช้คูปองก็ไม่คุ้ม โอเค ก่อนที่เราจะเข้าไปดูสนามกันในบทฝึกซ้อมนะ เรามาสรุปกันก่อนเลยอ่าถ้าเกิดคุณมีเพชรด้วยหกร้อยเพชร แล้วก็คุณซื้อด้วย เอ่อสิบ สิบอันด้วยราคาสองร้อยแปดสิบเพชรนะไอ้สองร้อยแปดสิบคูปองครับ ถ้าคุณ ดวงซวย ล้างตู้ คุณจะเสียประมาณเกือบเกือบ สี่พัน คูปองครับ สามพัน นิดนิด สามพัน ประมาณ สามพัน น่าจะประมาณ สามพันห้าร้อย ประมาณนี้แล้วกัน แต่ถ้าเกิดดวงซวยก็ สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย ประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ สนามโง่ๆอันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันตามธรรมเนียม เราไปดูกันว่า สวยหรือเปล่า ก่อนหน้านี้ผมใช้เป็น สนามดาดฟ้ากลางคืนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า สนามนี้เป็นไงบ้าง เพราะว่าเห็นสตรีมเมอร์ชาวต่างชาติก็ใช้ค่อนข้างบ่อยเหมือนกันครับ ก็จะให้บรรยากาศที่อืมแตกต่างนะ คือสว่างสว่างกว่า แต่ถามว่าความสวยก็เอ้ยผมว่าก็สวยนะ ก็เอาจริงถ้าเรื่องแบบ ความสวยผมว่าสวยครับผม ให้ความต่างแต่ว่ามันจะเป็นให้ให้ไปในโทนที่ สว่างกว่าสนามดาดฟ้ากลางคืนถ้าใครชอบเล่นแบบมืดๆอารมณ์เหมือนเล่น Facebook แบบมืดๆนะก็อาจจะเล่นดาดฟ้ากลางคืนดีกว่าถ้าเกิดใครชอบเล่นแบบโทนสว่างๆก็สนามนี้ก็ตอบโจทย์นะส่วนราคาก็พอๆกันเลยครับกับสนามดาดฟ้ากลางคืนที่มารอบที่แล้วนะอันนี้จะถูกกว่าด้วยหรือเปล่า หนึ่งพัน คูปอง ก็โอเคครับผมสวยอยู่สวยอยู่มีเงาด้วยมีเงาตรงนี้ด้วยแต่จะทำให้ ไอ้มีเงาของแป้นบาร์ด้วยแต่จะทำให้ โฟกัสจุดโฟกัสเยอะเกินไปหรือเปล่าคืออาจจะแสบตาหรือเปล่าแบบไม่ใช่แบบยังไงเนี่ยมันแบบ เล่นเล่นอยู่เนี่ยเอา กูโฟกัสเงานะอะไรอย่างเงี้ย หลุดสมาธิหรือเปล่าโอเคครับผมคลิปนี้ก็เท่านี้ละกันนะก็ ยังไงก็ฝากดูคลิปต่อๆไปด้วยครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปนะครับผมไปแล้วบาย